เสร็จเรียบร้อยนะคะรถ Subaru XV คันนี้ก็มีแก้ไขปัญหาคอมดังนะคะ แล้วก็ล้างระบบ ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะรถ Subaru XV คันนี้ก็เข้ามาด้วยอาการคอมแอร์มีเสียงดังนะคะ ตอนนี้ช่างก็จัดการแก้ไขปัญหาให้เรียบร้อยนะคะ เสียงการทำงานของคอมแอร์ก็ไม่ดังเหมือนตอนก่อนซ่อมนะคะ อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 6 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 39 องศานะคะ เราเดินเบาจอด test กันกลางแดดเลยนะคะ ด้านค่าความร้อนนะคะ ก็ไม่สูงนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติไม่เกิน 250 นะคะ หรือว่าไม่เกินเที่ยงวันนะคะ พร้อมตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ คันนี้ก็จะมีถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอมเติมน้ำมันคอมใหม่นะคะ ตัวคอมแอร์ก็เช็ครั่วให้เรียบร้อยก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดคลัตช์ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ คอมทำงานค่ะ คอมตัดค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ คอมทำงานค่ะ คอมตัดนะคะ คันนี้นะคะก็เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ ในส่วนของแผงแอร์ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เราก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดให้เช็ครั่วก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ก็จัดการเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ที่อยู่ด้านข้างแผงให้นะคะ ตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนตัว expansion valve ตัวนี้ด้วยนะคะ ที่แนะนำเปลี่ยนทุกๆ 60,000 โลนะคะ แล้วก็ลูกยาง O-ring ตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ แล้วก็ในส่วนของสายน้ำยาแอร์นะคะ เราก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดให้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ คันนี้นะคะก็จะมีเปลี่ยนสวิตช์เซ็นเซอร์ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ พัดลม speed 2นะคะ ก็จะสั่งงานที่ประมาณ 250 นะคะ พัดลม ตัดนะคะ อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ 7 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 36 องศานะคะ เราเดินเบาจอดเทสกันกลางแดดเลยนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 114309 นะคะ หรือ 114,309 กิโลเมตรนะคะ ภายในรถนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์ 1 ชิ้นนะคะ น้ำทิ้งหยดดีนะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ
80 ซีซีตามสเปคของมัน มันได้
ใช้เวลาเมินเหรอครับ
1 วัน
เสียงคอมแอร์ดังชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราจะลองปิดแอร์ดูนะคะ ปิดแอร์ค่ะ ปิดแอร์นะคะ เสียงเครื่องยนต์เงียบนะคะ เปิดแอร์ค่ะ เสียงคอมแอร์ดังนะคะ ตรวจเช็คภายนอกนะคะ จุด รูสายต่างๆนะคะ ไม่มีคราบรั่วนะคะ ก็จะเห็นคราบตรง expansion valve นะคะ รถผ่านการใช้งานมา 114,242 กิโลเมตรค่ะ คันนี้จะเป็นตัว Subaru XV เครื่อง 2.0i นะคะ
เซตอะไหล่ของรถ Subaru XV นะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะมีชุดคลัตช์นะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันคอมนะคะ ความถ่ายน้ำมันคอมเก่าเติมน้ำมันคอมใหม่นะคะ แล้วก็จะมีตัวลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ แล้วก็จะมี expansion valve นะคะ ตัวนี้จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 60,000 โลนะคะ แล้วก็จะมี switch pressure นะคะ ตัวนี้ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน Denso นะคะ แล้วก็ตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ ก็เลือก ที่ใช้งานทุกๆ 30,000 โลนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ของรถ Subaru XV นะคะ ออกมาแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถ Subaru XV นะคะ นี่นะคะ ตัวแผ่นหน้านะคะ ก็คือเริ่มแดงแล้วนะคะ
หมายถึง
ความถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกมานะคะ ไม่มีน้ำมันคอมออกมาเลยนะคะ
เด็กมันมีความว่า น่า
ล้างระบบภายในแผงแอร์ของรถ Subaru XV นะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำแรกที่เราล้างระบบออกมาจากภายในแผงแอร์นะคะ แผงแอร์ของรถ Subaru XV นะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ครั่วนะคะ สภาพน้ำที่ออกมาก็ค่อนข้างดำเลยนะคะ เช็ครั่วคอมแอร์แผงแอร์ของรถ Subaru XV นะคะ แผงแอร์ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ตัวแผงเราก็ล้างระบบให้เรียบร้อยนะคะ ตัวคอมแอร์ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ คอมแอร์ของรถ Subaru XV นะคะ หลังจากที่เราจัดการเปลี่ยนชุดคลัตช์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ เช็ครั่วคอมแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ ตัวน้ำมันคอมใหม่ก็จะมี UV ด้วยนะคะ
จะเอาอันไหนก็ล้ำก็เหลือ นะมีแค่สองมือเนี่ยจะเอาอย่างก็ล้ำก็เหลือ ชนที่ให้
ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถ Subaru XV นะคะ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดให้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ ล้างทำความสะอาดชุดสายน้ำยาแอร์ของรถ Subaru XV นะคะ ล้างทำความสะอาดให้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถ Subaru XV นะคะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ รถ Subaru XV นะคะ เป่าฝุ่นแผงหม้อน้ำให้นะคะ ล้างระบบภายในตู้แอร์ของรถ Subaru XV นะคะ
อ๋อ
เข้าคอดีนะ
ป้าค่ะ
สีมันต่าง
ขึ้นดีขนาดเลยหมอ
นี่ก็จะเป็นน้ำแรกที่เราล้างระบบภายในตู้แอร์นะคะ
โอ้
มันเหลืองว่ะ
รหัสสายพานของรถ Subaru XV นะคะ นี่นะคะ 6PK 2155 นะคะ
เอาได้เลย
จะได้รู้ตอนนี้เรารู้แล้วเนี่ย
รถซูบารุนะคะ
ระบบแอร์จอดในร่ม 32 ใช่ไหมแล้วตอนเอาไปจอดตากแดด
ตอนนี้ช่างก็เริ่มประกอบตัวอะไหล่แล้วนะคะ
กลางแดดร้อนๆเนี่ย มันอยู่ในโหลดภาระอุณหภูมิรอบๆมันเท่าไหร่ใช่ไหมเหมือนเอาคนมาหาหมอปกติ ถ้าเข้ามาในโรงพยาบาลปุ๊บห้องแอร์เย็นฉ่ำนั่งสบายรอคิวอีก30-40คิว แต่พออยู่ข้างนอกจริงเดินไปเดินมาทำนู่นทำนี่ใช่ไหมหน้ามืดวูบนะตาลายอย่างเงี้ยแต่พอมานั่งอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรหมอบอกอ้าวถึงคิว ก็ปกตินะหมอ
เดี๋ยวเรามาเช็คกรองแอร์ของรถ Subaru XV กันนะคะ ตัวกรองแอร์นะคะ ก็ค่อนข้างอุดตันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวกรองแอร์ใหม่นะคะ ตัวกรองแอร์ใหม่แล้วก็จะเขียนเลขไมล์ที่เปลี่ยนแล้วก็วันที่ที่เปลี่ยนให้นะคะ เพื่อว่าเปลี่ยนครั้งต่อไปนะคะ จะได้รู้ว่าเปลี่ยนครั้งล่าสุดไปคือเมื่อไหร่นะคะ จัดการใส่ตัวกรองแอร์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ รถ Subaru XV 2.0 นะคะ คันนี้เข้ามาด้วยอาการคอมแอร์มีเสียงดังนะคะ เดี๋ยวเราจะลองปิดแอร์เปิดแอร์ดูนะคะ ปิดแอร์ค่ะ ปิดแอร์คอมเงียบนะคะ เปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์คอมมีเสียงดังชัดเจนนะคะ ปิดค่ะ เปิดค่ะ ช่างก็จะเจอคราบน้ำมันตรงสายกลางตรงนี้นะคะ แต่ช่างไม่มั่นใจนะคะ ว่าจะเป็นตัวน้ำมันของตัวนี้หรือเปล่านะคะ อุณหภูมิภายในรถตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 28 องศา ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 38 องศานะคะ
วันนี้
ก็จะแก้ให้มันหายดำอะครับ ก็
รถซูบูรุนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 36 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 32 องศานะคะ เดี๋ยวเราจะลองเติมน้ำยาแอร์เข้าไป test ภายในระบบกันนะคะ ลงมาที่ 29 องศาแล้วนะคะ 26 ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถก็ลงมาที่ 12 องศาแล้วนะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 33 องศานะคะ
ยัง พูดถึง ลองเติมไป1 ลิตรเลย
จากที่เราเติมน้ำยาแอร์เข้าไป test ประมาณ 2 ขีดนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถก็ลงมาได้ที่ 8 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 33 องศานะคะ หลังจากที่เรา เติมน้ำยาเข้าไปนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ 8 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 33 องศานะคะ